กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูวันนี้ผมอยู่ที่วัดปราสาทนนทบุรีครับผม เดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อใหญ่อายุกว่า สี่ร้อย ปีกันนะครับ ไปด้วยกันครับผม เข้ามาจุดแรกเราก็จะเจอจุดทำบุญตรงนี้นะครับเป็นจุดบูชาพระนะครับ ที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับดอกไม้ธูปเทียนมีนะครับทางด้านซ้ายมือเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับทางด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดกราบพระที่ทางวัดได้เตรียมไว้นะครับผมตอนนี้โบสถ์บูรณะอยู่นะครับ อ่าผมอยู่ที่วัดปราสาทนนทบุรีนะครับผม ด้านหน้าเพื่อนๆนั้นนะครับคือพระพุทธปราสาททองนะครับหลวงพ่อใหญ่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะครับเรามาขอพรหลวงพ่อใหญ่ด้วยกันครับ สาธุสาธุสาธุขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูทุกๆคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่าเดี๋ยวเจกจะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเราไปกราบพระจุดต่อไปกันนะครับ ผมอยู่ที่วัดปราสาทนะครับมีของกินเยอะแยะเลยนะครับหน้าวัด ถ้าไม่คิดว่าเป็นการโปรโมทนะครับมีร้านเล็กลึกลับนะครับอยู่หน้าวัดนะครับขายผัดไทยขายผัดไทยกุ้งสดนะครับน่ากินมากๆนะครับ ลองได้นะครับลองได้น่ากินมากๆครับเจกการันตี ในส่วนของตรงนี้ทางวัดจัดทำไว้นะครับชื่อว่าสะพานอายุยืนนะครับผมสวยงามมากทีเดียวนะครับ จัดไว้เหมือนสวนญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับยังไม่เสร็จดีกำลังนะครับ โอ้ยเป็นไงครับมีไดไอด้วยครับ จุดเช็คอินจุดเซลฟี่เพียบนะครับพาลูกพาหลานแวะมาทำบุญได้นะครับที่วัดปราสาทนนทบุรีนะครับผม บรรยากาศร่มเย็นไหมครับสวยงามร่มเย็นทีเดียวนะครับ พอดีมีเวลามาทำงานทางนี้นะครับก็แวะมาพักผ่อนหย่อนใจทางนี้นะครับสวยไหมครับเพื่อนๆนะมีแดไอด้วยนะครับสองข้างเลย ผมอยู่ข้างกับน้องเหมียวเลยนะครับ ไปกันนะครับตอนนี้โบสถ์กำลังบูรณะอยู่นะครับอยู่ทางด้านนี้ของเรานะครับเดี๋ยวเจกจะถ่ายให้ดูนะครับ กำลังทำอยู่เลยนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ โบสถ์อันนี้เป็นโบราณสถานนะครับผมกำลังมีการบำรุงอยู่นะครับเดี๋ยวไว้จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ
เดี๋ยวลำดับต่อไปนี่นะตั้งใจกล่าวคำถวายข้าพระพุทธแล้วก็ถวาย
นี่นะครับเป็นภาพเก่านะครับภาพเก่าวัดปราสาทนะครับ เคยเป็นค่ายทหารในสมัยอยุธยานะครับผม
มัตตกาทานเพื่อเป็นใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนะ
มีโบสถ์เก่าแบบมหาอุดนะครับและมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เรื่องทศชาตินะครับฝีมือช่างชั้นครูชั้นสูงนะครับ
ครับก็นะโมสามจบนะครับถวายทานโดยพร้อมกันนะครับ
สกุลช่างนนทบุรี นะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังบำรุงอยู่นะครับทำนุบำรุงอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เข้าได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเจกจะพาเข้าไปนะครับ น่าจะเข้าได้นะครับ ตามพี่เขาเข้ามานะครับ มีพี่ผู้หญิงเข้ามาคน โชคดีนะครับ ได้มีโอกาสได้เข้ามานะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบเอ็ด นะครับ อาเจกกวนอูทุกคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับ ผมเงินทองมั่งมีไหลมาเทมานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พระชุดนี้คือพระประธานในโบสถ์เก่านะครับ ที่เขากำลัง ทนุบำรุงอยู่นะครับกำลังซ่อมแซมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดีกว่านะครับ ไม่รบกวนทางช่างแล้วนะครับ อ่าเราก็ออกมาจากโบสถ์แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ ไม่ยาวเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ พามากราบหลวงพ่อใหญ่นะครับ อายุกว่า สี่ร้อย ปีนะครับ ที่วัดปราสาทนะครับ อ่า
ผู้ล่วงลับไปแล้วบุญเพชรพระ
เก็บภาพทิ้งทวนนะครับ อันนี้เป็นช่อฟ้านะครับ เนี่ย เดี๋ยวโบสถ์ซ่อมเสร็จน่าจะยกขึ้นนะครับ ช่อฟ้าเอก
ส่วนบุญกุศล
องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ หลวงพ่อใหญ่ที่ว่ามีอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะครับ องค์นี้นะครับ
แล้วในวัน
เชิญได้นะครับ เชิญได้มากราบไหว้ได้ที่วัดปราสาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆกันไปเท่านี้นะครับ คลิปวัดปราสาทนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ มาวัดนี้ไม่ต้องกินข้าวมา เดี๋ยวมากินผัดไทยร้านนี้ นี่สีเหลืองๆนี่นะครับ ร้านสีเหลืองๆนี่นะครับ ร้านเล็กลึกลับ นะ น่ากินนะครับ เจกการันตีนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ผัดไทยกุ้งสดนะครับ ร้านนี้น่ากินมากๆนะครับ ร้านเล็กลึกลับครับ อยู่ในวัดปราสาทเมืองนนทบุรีครับผมนี่ร้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเจกจะพาไปดูหน้าตาอาหารนะครับ น่ากินมากๆนะครับ อ่าเติมซอสสูตรเด็ดของทางร้านไปนะครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ฝากแวะเวียนมาอุดหนุนได้นะครับ ที่วัดปราสาทนนทบุรีนะครับผมร้านเล็กลึกลับครับ ร้านพี่คนนี้เลยนะครับ เชิญได้นะครับ